เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่พี่น้อง เข้าใกล้บ่ได้ พวกเลี้ยงไก่ อันนี้มีแต่ไก่น้อยติพี่ใหญ่ เหรอ ยุงกัดบ่ เอาคลุมอีหยังนะ อันเหลืองๆ อันผ้าน่ะ เอาคลุมอีหยัง เอาคลุมเฮ็ดหยัง มุ้งเหรอ ไก่พี่เขย ไก่พี่เขย คนเลี้ยงไก่หลายคัน เออ <laughs> โอ้ อันนั้นในหั้นก็แม่นติพี่ใหญ่ ในคอกนั่นแม่นบ่ ไก่นั่นน่ะติ มีสองเล้า สอง สามเหรอ โอ้ หลายหลาย ไปใกล้บ่ได้มันตกใจ ไปอยู่ใกล้ไม่ได้มันตกใจ ไก่ตกใจ โอ้ย เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้วค่ะ อ้าว อันนั้นไก่ตีติพี่ใหญ่ ตัวขันนี่ไก่ตีบ่ ต้องขัน ขังซุ้ม พี่น้องเอิ้นซุ้มไก่ ซุ้มไก่ เอ้า มันคือแบบ ตอนแรกก็เอานี่มาคลุมให้กันยุง ยุงจะได้ไม่กัด วิถีบ้านๆ วิถีบ้านๆ นะคะ กินนะ เลี้ยงไก่หลาย พูด พูดอีเล้านี่ พูดพี่น้อง พูด พูด ไก่
แอมสายยายพร้อมยัง
ปิดแล้วเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วตา <laughs> เอามี <laughs> อันนี้ ปลอดภัย เขาที่ต้นขาม โอ้ย ไม่รู้จักปีแล้วไม่รู้พี่น้องเนี่ย 60 70 ปีแล้ว ต้นขาม อายุนาน ไฟส่องเลยพี่น้อง